สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ของแม่หมอ Molly Aries of tarot นะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ทาโร่ดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ เป็นลำดับที่2ของประจำเดือนมีนาคม 2563 แม่หมอจะแบ่งเป็น 2 สถานะนะคะ จะเป็นสถานะคนโสด จะเป็นสีเขียวนี้นะคะ กับสถานะคนมีคู่ จะแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกลุ่มสถานะคนโสดก่อนนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ ราศีพฤษภกันมังกรนะคะ ของแม่หมอจะนับแบบตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่หมอได้ตั้งจิตและเลือกไพ่ให้กับเพื่อนๆแล้วนะคะมาเริ่มเลยแล้วกันเนาะ โอเค มารุ้นกันค่ะ ใบที่หนึ่ง ว้าว ใบที่หนึ่งก็ได้ไพ่เดทเลย ไพ่เดทมันก็ความหมายมันก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะไม่ต้องตกใจไป ไพ่ใบแรกได้เดท ไพ่ประจำตัวของชาวราศีพิจิก ชาวธาตุดิน อาจจะมีชาวราศีพิจิกเข้ามาเกี่ยวข้องหรือ ชาวธาตุน้ำได้แก่พิจิก กรกฎมีน ที่จะมาเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดิน ไพ่ถัดมาได้ Queen of Pentacles Queen ถือเหรียญ ไพ่ถัดมาได้ King of Swords King ถือดาบ หัวร้อนเลย King ถือดาบหัวร้อนเจอกับ Queen ถือเหรียญ ไพ่ถัดมาได้Six of Pentacles ไพ่หกเหรียญ ไพ่ถัดมาได้ Four of Swords ไพ่สี่ดาบ มีทั้งเดทแล้วก็สี่ดาบเนาะ รู้สึกว่าความรักอาจจะมีปัญหาอยู่เนาะ ไพ่ถัดมาได้ Two of Wands สองไม้ ไพ่ถัดมาได้Prince of Pentacle หรือ Knight of Pentacle อัศวินถือเหรียญ ไพ่ชุดนี้จะใช้คำว่า Prince กับ Princess ไพ่ถัดมาได้ Two of Cups ไพ่สองถ้วย ไพ่ถัดมาได้ Temperance ชาวราศีธาตุดิน อาจจะมีชาว ราศีธนูเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือชาวธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์ธนู Temperance เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีธนู ไพ่สรุปใบสุดท้ายได้ Seven of Swords เจ็ดดาบ โอเค มาฟังคำทำนายกันนะคะเดี๋ยวขยับไพ่นิดนึง ให้เห็นหน้าไพ่หน่อยเนาะ โอเคค่ะ มาเหมือนจะ <laughs> มันก็ยังไม่ครบเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ขยับมาอีกนิดนึง เห็นยังไม่เต็มทั้งหมด พอได้แล้ว โอเค มาเริ่มต้นด้วยไพ่สถานะตัวคุณชาวธาตุดิน ได้ไพ่เดท ไพ่เดท ในบางคนอาจจะ บอกเลิกหรือจบความสัมพันธ์เนาะ จบแบบสนิทบริบูรณ์ แบบจบขาด แบบว่าความรักตายไปเลยอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันก็จะเป็นจุดจบและเริ่มต้นได้ใน เวลาต่อไปเนาะ เพราะว่า มัน เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วสำหรับบางคนเนาะ สำหรับคนโสด ชาวธาตุดินบางคน ความรักอาจจะต้องจบลง ความสัมพันธ์อาจจะต้องจบลง หลังจากที่มันมีปัญหามานานเนาะ เนี่ย คุณมีปัญหาเครียด กับเรื่องนี้มานาน จนคุณทำใจพักใจ เยียวยาใจตัวเองอยู่ในตอนนี้แล้วเนาะ เนี่ย ชาวธาตุดิน ความรักของคุณมัน มีอันต้องจบลงแล้ว หรือของใครบางคนที่ยังไม่จบก็กำลัง จะจบแล้วในเร็วๆนี้ อาจจะมีการบอกเลิกกัน แยกย้าย ไพ่ถัดมาได้ Queen of Pentacles Queen ถือเหรียญ แต่ในบางคนก็ยังรักจริงรักมั่นคงเนาะ ยังอดทนรอคอยได้ Queen ถือเหรียญ คุณเป็นคนที่ รักใครรักจริงมีความอดทนมั่นคง คุณอาจจะรอเขาคนนั้นอยู่ถึง ความรักของคุณอาจจะจบลงแล้ว แต่คุณก็ยังมั่นคงให้เขาเนาะ ไพ่ถัดมา King of Swords ใครคนนั้นของคุณเขาอาจจะหัวร้อน หรือเป็นตัวคุณเองก็ได้เหมือนกัน อาจจะมีเรื่องทะเลาะกัน มีปากเสียงกันโต้เถียงโต้แย้ง หรืออาจจะ อีกคนนึงอาจจะ ตัดสินด้วยเหตุด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลเนาะ ใครคนนั้นของคุณหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้เช่นกัน เขา เป็นคนที่ใจร้อนหุนหันพลันแล่น เหมือนบางคนแบบ ไม่ขออยู่ตรงนี้แล้วเนาะแบบขอ move on ไปดีกว่า เพราะว่าคุณ ใครคนนั้นของคุณเขาอาจจะได้ตัดสินใจแล้ว ชัดเจนแล้ว ว่าเขา ขอไปจากตรงนี้ ขอ move on ไปจากตรงนี้ ไพ่ถัดมา เพราะความรัก ของพวกคุณอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ปันใจให้อีกคน หรือมีการนอกใจกัน ไม่มี มันอาจจะขาดความ เหมือนอะไรเหมือนคุณอาจจะนอกใจปันใจไปให้อีกคนหนึ่งอะนะ ความรักมันเลยต้องจบลง ความรักมันเลยต้องจบลง หลังจากที่คุณอาจจะเครียดมาได้สักพักหนึ่งหรือ อาจจะ ไม่รู้จะทำอย่างไรเนาะมันทำอะไรไม่ได้ไปนอกจาก มันทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้เนาะนอกจากทำใจ ให้สบายเป็นช่วงที่เยียวยาใจพักใจของคุณนะ คุณจะต้อง เหมือน ปล่อยวางเนาะมันอาจจะทำอะไรได้ไม่มากจริง มันได้แต่นิ่งๆเฉยๆอยู่เนาะ เพราะว่าใครคนนั้นของคุณเขาอาจจะยัง ไม่เลือกใครหรือไม่สามารถเลือกใครได้ในเวลานี้เขายังลังเลใจอยู่ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้เช่นกัน อาจจะยังลังเลใจอยู่ ไม่รู้จะเลือก ใคร ไม่รู้จะเลือกคนไหนเนาะ แล้วเขาก็ต้องการความชัดเจนจากคุณด้วยเนี่ย คุณยังให้เขาไม่ได้ เขาก็เลยหัวร้อน หงุดหงิด อาจจะ move on ออกไปเนาะด้วย อารมณ์โกรธด้วยความโมโห ไพ่ถัดมา ได้ Prince of Pentacles อัศวินถือเหรียญ อุปสรรคที่คุณพบเจอชาวธาตุดินบางคนอาจ จะพบว่าคนรักของคุณเขา ยังนิ่งๆเฉยๆเนาะเขายังไม่ take action ใดๆเขายัง ดูท่าทีอยู่ยัง เขาก็รักคุณนะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยแสดงออกยังรอดูท่าทีหรือบางคนอาจจะทุ่มเทเรื่องการหาเงินเนาะเพราะว่าเงินเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขาไพ่อันนี้จะเป็นชาวธาตุดิน ชาวธาตุลมอาจจะ ขออภัยค่ะ ชาวธาตุดินก็เกี่ยวกับธาตุตัวเองเนาะเนี่ยเป็นคนธาตุดินเหมือนกัน ลักษณะของคนธาตุดินคือเขารักความมั่นคงในเรื่องของการเงินเนาะเนี่ยเขาอาจจะเห็นเงิน เป็นสิ่งสำคัญในตอนนี้เขาอาจจะมุ่งหน้า ทำงานหาเงิน จนอาจจะ มันอาจจะเหมือนกับว่า อาจจะความรักมันอาจจะตึงเครียดอะนะมันความรักมันเลย ไม่สามารถทำอะไรได้ไม่สามารถทำอะไรได้ดั่งใจคุณเนาะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องอยู่นิ่งๆเฉยๆรอดูสถานการณ์ มันอึดอัดเนาะ สถานการณ์แบบนี้ ไพ่ถัดมาได้ Two of Cups แล้วก็จริงๆในความเป็นจริงคือ ชาวธาตุดินบางคนอาจจะ ได้พบเจอความรักครั้งใหม่เนาะเป็นความรักที่ถูกใจใช่เลย เนี่ยจนคุณหรือเขาก็ได้เช่นกันที่แบ่งปันใจให้อีกคนนึง เพราะว่าคนใหม่ ถูกใจ มากกว่า ชอบอะไรเหมือนกันต่างคนต่างตกหลุมรักกันเนาะ บางคนพบรักใหม่เนาะ อาจจะเป็นคุณหรือตัวเขาก็ได้ ในตอนนี้ความรักของพวกคุณมันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ Temperance ความรักของชาวธาตุดินคนโสดในตอนนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง ปรับสมดุลจิตใจให้สบายให้ผ่อนคลายเนาะให้อยู่ในจุดที่คุณสบายใจ บางทีอาจจะต้องปล่อยวางปล่อยผ่านในบางเรื่องเนาะมันอาจจะทำอะไรไม่ได้ นอกจากคุณทำใจให้สบายแล้วก็ให้อภัยเขา ให้อภัยเขาในความที่ เขาอาจจะหลอกลวงคุณหรือไม่ซื่อสัตย์กับคุณหรืออาจจะ มีอะไรปิดบังคุณนะเขาอาจจะไม่จริงใจกับคุณแหละ คุณก็ไม่สามารถไปทำอะไรเขาได้เนาะมันอยู่ที่การตัดสินใจของเขานอกจากคุณทำใจปล่อยวาง ถึงมันจะเป็นรักที่ ไม่จริงใจ หรือรักที่หลอกลวง คุณก็ไม่อาจจะไปบังคับเขาได้เนาะ นอกจากเลือกจบ เป็นทางออกที่ดีที่สุด ถึงความรักมันจะจบลงแต่ชีวิตคุณใช่ จะ จบลงด้วยตามไปด้วยมันยังมีแสงสว่างที่ ขึ้นมาในวันถัดไป ชีวิตของคุณมันยังต้องเดินต่อไปเนาะยังมีความหวังที่ดีที่สดใสรออยู่ คนโสดอาจจะต้อง อกหักเนาะเนี่ยชาวธาตุดิน อาจจะต้องบอกเลิกบอกแยกย้ายกันไป ไม่เป็นไรค่ะหาใหม่ <laughs> โอเคไพ่ของคนโสด ชาวธาตุดินก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต่อไปจะเป็น สถานะคนมีคู่ มารุ้นกันค่ะ ชาวธาตุดินสถานะคนมีคู่ ก่อนอื่นลืมเน้นไปเนาะ ก่อนอื่นคุณจะต้องรู้ตัวเองว่าคุณโสดหรือไม่โสด อย่างที่ดูไปเมื่อกี้โสดก็มีหลายสถานะ เพิ่งโสด โสดสนิท โสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ต่อไปคนมีคู่ก็จะประมาณ คนที่ commit กันแล้ว คนที่เป็นแฟนกันแล้ว คนที่อยู่ด้วยกันแล้ว คนที่แต่งงานแล้วหรือมั่นหมายกันแล้วเนาะ มันต้องเป็น2 couple เนาะ couple couple โอเคค่ะ มารุ้นกันเลยค่ะ สถานะคนมีคู่ชาวธาตุดิน ไพ่ใบแรกได้ Temperance ได้ไพ่เกือบรองสุดท้ายของคนโสดเลยเนาะ Temperance ได้เหมือนกันเลย ชาวธาตุดินอาจจะมีชาวธนูเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือชาวธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์ธนูนะคะ ไพ่ถัดมาได้ Knight of Wands อัศวินถือไม้ เมื่อกี้ได้อัศวินถือเหรียญเนาะ อันนี้ถือไม้ ไพ่ถัดมาได้ Knight of Swords อัศวินถือดาบ คล้ายๆกันเลยเมื่อกี้ได้คิงถือดาบ อันนี้อัศวิน ไพ่ถัดมาได้ Page of Wands หนึ่งไม้ หนึ่งไม้ไม่ขออภัยไม่ใช่หนึ่งไม้ เด็กถือไม้ เด็กถือไม้นะคะ ไพ่ถัดมาได้ Three of Pentacles สามเหรียญ ไพ่ถัดมาได้ Justice ไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุล ชาวธาตุดินอาจจะมีชาวราศีตุลเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือชาวธาตุลมได้แก่มิถุนตุลกุมเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินเนาะ เป็นไพ่ Major Arcana ใบที่2ต่อจาก Temperance ไพ่ถัดมาได้ Two of Pentacles ไพ่สองเหรียญ ไพ่ถัดมาได้ The High Priestess ไพ่ราชินีพระจันทร์เป็นไพ่ Major Arcana ใบที่3ไพ่ถัดมา Death ได้ไพ่ Death ได้ไพ่คล้ายๆกับคนโสดเลยเนาะแต่ว่าอยู่คนละตำแหน่งสลับตำแหน่งกันเลย Death กับ Temperance มันมีการเชื่อมโยงกันอยู่เนาะ ไพ่สรุปใบสุดท้ายได้ The Chariot เป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีกรกฎ ชาวธาตุดินอาจจะมีชาวธาตุน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องได้แก่ พิจิกกรกฎมีนนี่ไงคะมีชาวธาตุน้ำสองราศีเลย ราศีพิจิกและราศีกรกฎ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดิน โอเคค่ะ มาฟังคำทำนายดวงความรักของชาวธาตุดินคนมีคู่ ไพ่สถานะตัวคุณได้ Temperance ในตอนนี้ชาวธาตุดิน คนมีคู่อาจจะต้อง ปรับสมดุลจิตใจให้สบายให้ผ่อนคลาย ให้อยู่ในจุดที่คุณสบายใจ อาจจะต้องปล่อยวางปล่อยผ่านและให้อภัยกับความรักกับความผิดพลาดของคนรักคุณเนาะ หรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ความรักมันอาจจะไม่เหมือนเดิมเนาะมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่คุณ ไม่เคยเจอมาก่อนนะมันเป็นอะไรที่คุณจะต้อง ปรับตัวปรับใจเนาะทำใจยอมรับประมาณนี้ ไพ่ถัดมาคุณได้ Knight of Wands อัศวินถือไม้ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรวดเร็วเนาะบางคนอาจไม่ทันตั้งตัวไม่ได้ทัน ตั้งรับ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงกระทันหัน อาจจะในบางคนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะแฟนคุณอาจจะย้ายที่อยู่เปลี่ยนงานย้ายงานเนาะอาจจะต้องไกลห่างห่างไกลกัน เป็นไปได้ หรือบางคนอาจจะความรัก อาจจะไปอย่างเร็วหรือเข้ามาอย่างเร็วก็เป็นไปได้เช่นกัน จนตั้งรับไม่ทันนะเนาะคุณเลยอาจจะต้องปรับตัวในช่วงนี้ มันมีทั้งมาทั้งไปเนาะ <laughs> อันนี้ความรักเข้ามาอย่างรวดเร็ว ส่วนอันนี้ความรักก็ไปอย่างรวดเร็ว move on ไปอย่างรวดเร็ว ในบางคนอาจจะมีการ move on เกิดขึ้น มันเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยเก่าไปใหม่มาเนาะในบางคน เพราะว่า ความรักของคุณอาจจะเจอคนที่เอาแต่ใจค่อนข้างจะใจร้อนใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล เป็นคนหุนหันพลันแล่น เป็นคนที่ โมโหร้าย คุณอาจจะมีปากเสียงกับเขาหรืออาจจะ ขัดแย้งโต้เถียงกันนะเนาะ ด้วยความที่เขาเป็นคนเอาแต่ใจ ไม่ค่อยฟังใคร ไพ่ถัดมา ได้เด็กถือไม้ ในบางคน ความรัก คนรักคนเก่าคนความรักอะไรนะคนรักเก่า อาจจะกลับเข้ามา ขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณก็เป็นได้เช่นกัน บางคนคนรักเก่าอาจจะกลับเข้ามา ขอโอกาสแก้ตัว ขอโอกาสแก้ไขเนาะเนี่ยเด็กถือไม้ หรือบางคนอาจจะเพิ่งรู้จักเรียนรู้กับคนใหม่ๆเนาะความรักครั้งใหม่อาจจะเพิ่งเข้ามา มันเลยทำให้ความรักของพวกคุณมันอาจจะเป็นรัก ที่มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ หรืออาจจะเป็นเพื่อนแนะนำมา อาจจะเจอกันในที่งาน เลี้ยงงานสังสรรค์เนาะเนี่ย อาจจะเจอกัน ตรงจุดนั้นมันเลยทำให้ ความรักของคุณมันมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่คุณคาดหวัง คุณจะกำลังจะตัดสินใจทำในสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้องและยุติธรรมสำหรับคุณเนาะ ในบางคน กำลังจะได้ตัดสินใจเลือกละว่าจะเลือกรักครั้งใหม่หรือรักครั้งเก่าดีเนาะ แต่อุปสรรคปัญหาที่คุณพบอยู่ในตอนนี้ก็คือคุณก็ยัง สับปลีกสับรางเนาะก็ยังเลือกใครไม่ได้เหมือนกัน ยังอะไรนะยังถือยัง control ไว้ทั้งสองคนสองฝ่าย หรือบางคนอาจจะ ยุ่งจากเรื่องงานก็เป็นได้เช่นกันอาจจะต้องจัดสรรเวลาให้ทั้งงานให้ทั้งความรักเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะต้องทำงานอีกงานหนึ่งอาจจะเป็น งานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวก็เป็นไปได้เนาะเนี่ยมันอะไรอาจจะยุ่งหน่อยนึงอาจจะต้องจัดสรรเวลา ให้ดี แล้วก็ไพ่ถัดมาได้ The High Priestess ตอนนี้คุณกำลังคิดสับสน ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไรดี เพราะว่า คุณเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวละเอียดอ่อนเนาะคุณจะเป็นคนที่คิดอะไรลึกซึ้ง แล้วก็คุณและเขาก็อาจจะเพิ่งรู้จักกันเพิ่งคบกันเนาะเพิ่งเรียนรู้กันก็อาจจะยัง สถานะในตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนเนาะสำหรับคนมีคู่อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา สถานะอาจจะยังไม่เปิดเผยยังคุยกันลับๆรู้กันสองคนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ไพ่ถัดมา คุณอาจจะคิดสับสนลังเลใจเนาะว่าคุณจะเลิกกับคนเก่า หรือจะไปต่อ กับคนใหม่ดี นี่ไง คุณกำลังคิดอยู่ว่า คุณจะเลิกกับคนเก่าดีไหม แล้วก็ไปต่อข้างหน้า ไปกับคนใหม่ๆที่ ที่อาจจะเป็นความรักทางไกลของคุณเนาะ บางคนอาจจะมีความรักทางไกลเกิดขึ้น อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน ความรักของคุณมันอาจจะมีอุปสรรค ในเรื่องของ ระยะทางเนาะอาจจะต้อง บางคนอาจจะต้องบอกเลิกหรือบอกลากัน เพราะว่ามีปัญหา ตรงระยะทางหรือ มีปัญหาเรื่องเวลาด้วยเนาะเนี่ย เรื่องการจัดสรรเวลาหรือปัญหาเรื่องเงิน ปัญหาเรื่องเงินที่เข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็น ธุรกิจส่วนตัวที่ทำด้วยกันหรือทำกับเพื่อนนะอาจจะมีปัญหา อาจจะต้อง เหมือนคุณอาจจะต้องดูแลธุรกิจส่วนตัวด้วยแล้วก็อาจจะต้องไปทำงานทางไกล โอเคดวงความรักของคนมีคู่ ก็จะประมาณนี้ มันเป็นอะไรที่คุณต้องปรับตัวเนาะปรับตัวปรับ สภาพจิตใจให้ สมดุลให้ balance ถ้าคุณจะไปต่อก็ไปได้นะจะไปกับคนเก่าต่อไปหรือจะจบกับคนเก่าเพื่อที่จะเริ่มต้นเรียนรู้กับคนใหม่ก็ได้เช่นกัน แล้วแต่คุณจะเลือกเนาะเนี่ยถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจเลือกแล้วคุณอย่ามัวลังเลใจ มันจะเหนื่อยเนาะสองเหรียญเนี่ยสับไปสับมาสับหลีสับราง มันจะเหนื่อยโอเค ดวงความรักของชาวธาตุดินประจำเดือนมีนาคม 2563 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะก่อนจบคลิปแม่หมอขอฝากช่องน้องใหม่ให้กับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูเพิ่งเข้ามาชมฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ก่อนแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะขอให้ติดตามกันต่อๆไปเนาะ สำหรับวันนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ